สวัสดีครับ มาชมวานิลานะครับ เป็นวานิลาที่ปลูก ริมรั้วนะครับ ปลูกแบบง่ายๆ ปลูกแบบสนุกสนานนะครับ ปลูก ลองดูว่า วานิลาที่เราปลูกเนี่ย มันจะขึ้นไหม มันจะสวยไหม แล้วก็ มันจะ อยู่ริมกำแพงได้ไหม นะครับ นี่ก็คือต้นมะลิ วานิลานะครับ ที่เราปลูกไว้ ริมรั้วครับ ริมรั้วแล้วก็เราปลูกโดยใช้ วิธีแบบง่ายๆนะครับ เราใช้เชือกนะครับ ใช้เชือก กับต้นวานิลานะครับ แล้วเราก็ปลูกในกระถางนะครับ ครับปลูกไว้เป็น เถายาวนะครับ ต้นก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ใบก็สวยนะครับ แต่ช่วงนี้เจอฝนเข้าไปครับ ฝนตกหนักมา 2-3 วันติดครับ เมื่อฝนตกมาก็สิ่งที่จะตามมาก็คือเชื้อรานะครับ ใบก็เริ่มเน่านะครับ แต่ใบที่เริ่มเน่าก็คือใบที่อยู่ ติดกับพื้นนะครับ ติดกับพื้นแล้วก็ ดินที่เจอน้ำฝนกระเด็นมา ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับ ปลูกง่ายครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ไม่ ค่อยมีโรค อะไรมากมายนะครับ แทบจะไม่มีโรคนะครับ พื้นที่ปลูกก็ ไม่ตรงตามทฤษฎีนะครับ ระยะห่างก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็จะลองปลูกดูนะครับว่า มันจะ ออกดอกไหม ไม่ค่อยได้ดูแลมันมากมายเท่าไหร่ เราก็แค่ต้องการที่จะปลูกดูว่าให้ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจกับมันมากมายเนี่ย มันเป็นพืช เมืองร้อนเหมือนกันเนี่ย มันจะโตไหม ฝักมันจะใหญ่ไหม ลำต้นจะใหญ่ไหม อย่าพูดถึงฝักเลยครับ พูดถึงลำต้นก่อน ลำต้นที่เรา อยากจะได้เนี่ย โตอวบไหม มันก็พอได้อยู่นะครับ ผมก็ปลูก ให้มันเลื้อย ให้มันซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปลูกริมกำแพงบ้านนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูครับ เผื่อ หลายๆท่านที่คิดจะปลูกวานิลานะครับ แล้วก็ยังจะ คิดว่าเฮ้ยมันปลูกยังไง มันมีขั้นตอนยังไงนะครับ ในการปลูกนะครับ ผมก็เลย ถ่ายมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่า แปลงที่ปลูกโดยไม่อาศัยหลักการอะไรทั้งสิ้น ปลูกเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย นะครับว่ามันโตไหม มันสวยไหม ใบมันมีคุณภาพไหมนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ วันนี้ดูต้นไปก่อนนะครับ ดูต้นนะครับมันขึ้นซ้อนกัน พันกันมั่วตัวไปหมดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายแล้วผมจะบอกว่าผมปลูกด้วย วิธีไหนครับ นะครับ ผมปลูกริมรั้วครับ ถามว่าโดนแสงแดดไหม ก็มีอยู่2กรณีนะครับ ที่ผมปลูกมาก็คือช่วงแรก ไม่ได้โดนแสงแดดเลยนะครับสาเหตุที่ไม่ได้โดนแสงแดดก็เพราะว่าผมจะให้ดูนะครับ ก็คือช่วงแรกที่ไม่โดนแสงแดดเนื่องจากว่า บริเวณรั้วข้างบ้านนะครับเขาปลูกต้นไม้นะครับแล้วพี่เขาเพิ่งจะตัดต้นไม้ออกมันก็เลยทำให้เราได้รับแสงแดดแต่ก่อนหน้านี้ต้นไม้มันขึ้น ครึ้มไปหมดนะครับแทบจะไม่โดนแสงนะครับ แต่พอโดนแสง ตัดต้นไม้โดนแสงแดดนะครับ มันก็อยู่สภาพที่ใบไม่ไหม้ใบไม่เหลืองนะครับทุกอย่างก็ปกติดีเขียวดีนะครับมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เจอ ลมจาก แอร์ ที่เป่าโดนต้นอีกนะครับมันก็อยู่ได้นะครับผมก็มองว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับต้น นะครับมันมีทั้งต้นสวยต้นไม่สวยต้นนี้ก็ผมเพิ่งจะชำใหม่นะครับ นะครับวานิลาผม ปลูกในกรุงเทพนะครับไม่ใช่กรุงเทพหรอกครับ วานิลาผมก็ปลูกอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ปลูกเล่นๆสวนเล่นๆริมรั้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูว่าวิธีปลูกผมปลูกอย่างไรครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ ได้รับชมและได้เห็นภาพแล้วก็ได้เอาไปวิเคราะห์ว่าสวนผมปลูกมั่วสุดๆนะครับแต่ว่ามันก็ยังสวยได้นะครับสำหรับคนที่จะนำไปปลูก เป็นธุรกิจหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่จัดให้สวยตามที่มาตรฐานเขากำหนดนะครับส่วนผมเนี่ยผมก็ ทำเล่นๆมองจากบ้านมาให้มันมีพื้นที่สีเขียวนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ